ดีต่อใจไม่ไหว “ปราง กัญญ์ณรัณ โพสต์สอตรี่ดินเนอร์กับเพื่อนแต่คนข้างๆแสนคุ้นตา ด้านเพจดังโผล่เฉลยพอรู้ว่าเป็นใครความจิ้นพุ่งปรี๊ดถึงกับต้องตั้งคำถามเลยทีเดียวว่าสถานะหัวใจกับอยู่โหมดแฮปปี้หรือเปล่านะ หลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์ชวนจิ้นฟินจิกหมอนของนางเอกสาว “ปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล” หรือ เลดี้ปราง และ โอบโอบนิธิ ที่ล่าสุด ทั้งคู่ต่างก็ได้หย่อนซีนชวนเอ๊ะ ชวนลุ้นลงไอจีสตอรี่โดยงานนี้ “ปราง กัญญ์ณรัณ ก็ได้โพสต์สตอรี่เผยคลิปสั้นๆ ซึ่งเป็นช่วงที่เธอนั้นกำลังดินเนอร์อยู่กับเพื่อนๆ และนอกจากออร่าความสวยสดใส จะสะดุดไม่เบาแล้วนั้นในส่วนของแขนเสื้อสีขาวและลายบนเสื้อบริเวณหน้าอกที่โผล่มาให้ได้เห็นวับวับแวมแวมก็ยังชวนยิ้มสุดๆ เพราะมองยังก็ช่างคุ้นหูคุ้นตาไม่น้อยเลย และงานนี้ก็ไม่ต้องสงสัยหรือเอ๊ะใจกันนาน ถึงหนุ่มที่นั่งข้างกายสาวสวย เพราะทางด้านเพจเมาส์ดาราเพจดังๆ number one อย่าง เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด ก็ได้ออกมาโพสต์ขยี้ความฟิน กระตุกต่อมจิ้นขึ้นอีกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยการโพสต์ภาพจากสตอรี่ของ โอบปราง ลงเพจ พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวว่าข้าจิ้นให้สุดจ้าชอบแต่คนชื่อมะปรางอะเนอะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียโอปนิธิ แน่นอนว่าหลังจากการที่โมเมนต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาชาวเน็ตและแฟนๆ แห่คอมเมนต์ดีต่อใจกันยกใหญ่และไม่วายทั้งเชียร์ทั้งลุ้นให้เป็นคู่จริงกันสนั่นเลยทีเดียว